สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง imannaraya นะคะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมป้าแอนมาที่ห้างเซ็นทรัลค่ะ เขาจะมีการออกบูธขายอาหารของร้านอาหารที่เคยออกรายการครัวคุณต๋อยนะคะ ซึ่งก็รวบรวมอาหารอร่อยๆมาไว้ที่นี่เยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะคะว่าจะมีร้านอะไรบ้างที่มาออกบูธนะคะ
ต่อยกทัพค่ะวันนี้คืออีกหนึ่งโซนในการจัดงานของเราเมื่อสักครู่มิวเซียมยาวๆมาจนถึงหน้าช็อปเจนเทอร์ฟูเมนก็จะได้ยินเสียงน้องแอมเวย์แล้วรอบนี้ค่ะ ครั้งนี้มาครั้งแรกก็แอบอ้อนนะคะ ชาวขอนแก่นโซนอีสานทุกท่านอุดหนุนกันเยอะๆเด้อของกินของอร่อยแซ่บๆหลายๆนะคะมาฝากเยอะมากๆในรอบนี้นะคะเดี๋ยวแอมเวย์จะพาทุกคนนะคะมาตะลุยกันในโซนครัวคุณต๋อย
อุ้ยเห็นแล้วนึกถึงน้องปอแก้ว น้องปอแก้วชอบชอบ
Selected Shop กันบ้างอย่างที่เราได้ประกาศแล้วเรื่องเรานั้นนะคะใครที่ยังไม่เคยได้ทานอะไรยังไง วันนี้เป็ดเราน่าทานมากค่ะ
อืม
มีทั้งเป็ดย่าง เป็ดกีตาร์อยากได้ส่วนไหนอะไรยังไงแจ้งมาได้ รวมได้หมดนะ อยากได้เป็นตัวอยากได้เป็นข้าว ข้าวหน้าไก่ก็มีหยกเป็ด หรือเป็ดกีตาร์มาเป็นเซตกับร้านเที่ยงมากเป็ดย่าง
เด็กน้อยมาเดินอยู่ จะได้ซื้อ
มีแบบ แบบแปรรูปแล้วก็แบบเดียวมีให้เลือกหลายอย่างค่ะใครยังไม่เคยได้ลองดูโกโก้ว่า ไข่ข้าวโพด ตัว ตัวโอ้ยน่าอยู่นะคะเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยห้าสิบมีเยอะมากเลยตัวที่ขายดีมากๆเลยค่ะของร้านร้านแปดแจกเดียวคอนเซ็ปต์ที่ร้านในโซนครัวคุณต๋อย
อืม ป๊าด มีแต่ของน้องปอแก้วชอบเลย
Selected Shop สี่ร้านนี้ และถ้าใครยังไม่เคยได้ลองนะ มาเริ่มด้านนี้สวัสดีนะคะ วันนี้ไก่เป็นยังไงบ้างลูกฟัง คนส่งที่ไหนสอนที่ไหน เอาฟังไม่ได้เราเราแย่สูตรสดแบบเป๊ะแน่นอนแถมไม่เหมือนใครก็คือของเขานะคะเอกลักษณ์มากๆเราอยากสั่งแบบไหน
อ๋อ
ไลน์สั่งได้นะจ๊ะหรือจะเหมาก็แจ้งได้เลย มีให้เลือกหลายแบบ ถ้าซื้อไปกินพรุ่งนี้ได้ไหม
ป๊าด ซื้อไปให้พ่อ เป็ดเลยดิ
ได้ใช่ไหมเก็บได้กี่วัน
เป็ดกีตาร์ป๊าด
แช่ตู้เย็นไว้เก็บได้ อ๋อ ถ้าอยากจะกินเอามาอุ่นด้วยกันโอด โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก เดี๋ยวพี่อำแปะไว้ก่อน อยากให้ขายให้คุณลูกค้าก่อนอุ้ยเมื่อวานน้ำมันข้าวโพดคืออย่างอร่อยเลยค่ะ นมข้าวโพดแบบแท้ๆ ไม่มีการผสมพวกนมผง เหนียวนุ่มแอมเชื่อเลยค่ะว่าใครที่ชื่นชอบข้าวโพด
โอ
ยี่สิบ
้
เก้าบาท เดินไปเลย ไม่มีมาการีนนะคะเนย
ที่เห็นคนต่อแถวเยอะๆ เข้าคิวยาวเหยียดนี่ก็จะเป็น อ่า หอยจ้อปูของแม่วันนานะคะ ขายดีค่ะ บางร้านก็จะมีตัวอย่างอาหารให้ชิมฟรีด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเดินชมไปชิมไปเลยล่ะค่ะ
สองค่ะเขาไม่มีการใส่ผงพะโล้ซึ่งสูตรของเขาเป็นสูตรดั้งเดิมแบบโบราณใช้รสปูในการปรุงมา ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ แล้วแต่ละอย่างที่เขาคัดสรรนะ ใครชอบกินขา วันนี้ยกขาค่ะ ไซส์เริ่มต้น สามร้อยบาท มาดูขากันต่อ ไส้เอ่ยขาหมูสามรส ทาจักหรือจะเป็นไข่พะโล้สูตรอโปเซตละหนึ่งร้อยห้าสิบเลือกได้ ไล่หลายใช่เลยจ้ะแม่ ชิดชิดไล่หลายนี่แม่แม่เดินผ่านมาแล้วแม่บอก
อืม
พี่ก็เลยลองเว้าตามดู อุ่นพร้อมทานได้นะคะคุณลูกค้า
อืม
ลูกค้าทานหรือว่า
ทางโน้นมาจะได้เข้าร้านคิวเที่ยงพอดี โอ้ดูดูดูขนมเปี๊ยะยักษ์ ไม่ชอบนะ กินแล้วร่วง
แวะซื้อก่อนได้ลูกค้าขนมสาลี่จะแป้งนุ่มเลยนะคะ ที่คนไม่มาจากเตาเลยลูกค้าแวะดูแวะซื้อก่อนได้จ้า
อืม
สาลี่สุพรรณค่ะลูกค้าแป้งนุ่มเลยนะคะ ชิมได้นะคะ ชิมก่อนได้นะคะ
อืม ดีเนาะลงชิ้นละห้าบาท
ผลไม้ไหมครับแวะเข้ามาดูก่อนได้นะครับ
อันนี้ขายไงคะ
กิโลละสองร้อยครับ เป็นกล่องพร้อมทานร้อยเดียวครับผม
โอ้
เลือกได้นะครับ พร้อมทานวันไหนเอาไปเก็บไว้ก่อนได้
อ๋อ ตัวใหญ่เลย
หมูย่างเมืองตรังของแท้นะคะ
<laughs> อื ก่อนกลับป้าแอนก็ชะแวบเข้าร้านขายเครื่องสำอางแป๊บหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ร้านนี้เป็นร้านใหญ่มากนะคะ แล้วก็ ขายเครื่องสำอางราคาย่อมเยามากเลยค่ะ เดี๋ยวป้าแอนจะหาซื้อลิปสติกแล้วก็เซรั่มสักหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ หากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อๆไปของป้าแอนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ